แฟร์
โห
โยเกิร์ตนี่เป้เพื่อนแถวบ้านเรา เป้นี่โยเกิร์ตเขามาดูที่เรียนใหม่นะ
สวัสดีค่ะ ชื่อโยเกิร์ตนะคะ ชื่อโยเกิร์ต ชื่อโยเกิร์ตนะคะ
เป็นไงที่เก่าไม่ work เหรอ
ไม่ work เลยอ่ะ เนี่ย เปลี่ยนตึกเรียนทีนะ ตากแดดตัวดำจนสีผิวกับกระโปรงอ่ะ
โอ้
จะเป็นสีเดียวกันอยู่แล้วอ่ะ
แต่เราว่ามันขาวอยู่นะ
แล้วแฟร์อะเป็นไงบ้างไม่ได้เจอกันตั้งนาน
อ๋อสบายดีตามประสาคนเมือง
อ๋อแป้เราขอถ่ายรูปด้วยหน่อยดีจะอัพลง Facebook ให้เพื่อนดูอะว่าเจอเนื้อคู่แล้ว
ได้เดี๋ยวถ่ายให้ เอานะใกล้กันหน่อยได้ไหม สามสองหนึ่ง
เอ้ย กูขออีกหนึ่งรูปได้ปะพี่รู้สึกว่ากูกระพริบตาว่ะ
โอเค จัดให้ ชิดหน่อยชิดชิดชิดหน่อย สามสองหนึ่ง
โห เน็ตที่นี่เร็วเวอร์อะ
เอางี้ดีกว่าปะเดี๋ยวไปคุยที่ห้องแฟนดีกว่าจะได้คุยเรื่องลงทะเบียนด้วย
ฉันรู้สึกเราเข้ากันพอดี ยิ้มที่เธอมีไม่เหมือนใครๆ รู้หรือเปล่าว่าฉันพาไปไกล ทุกนาทีที่ได้พบกับเธอ คิดเหมือนกันหรือเปล่า เป็นเหมือนฉันหรือเปล่า คิดเหมือนกันหรือเปล่า เป็นเหมือนฉันหรือเปล่า
เอา นี่ คู่มือลงทะเบียนลองเอาไปอ่านดูพลางๆก่อนนะเดี๋ยวขอลงไปคืน ดี วี ดี ก่อนแป๊บนึงแล้วจะขึ้นมา
โอเคครับผม อืม
ดูมาก็หลายที่แล้วอ่ะ ไม่มีที่ไหนถูกใจเลย เป้ว่าที่นี่เป็นไง
อืมสวยดีเนาะ
โยเกิร์ตก็ว่างั้นน่ะ เนี่ยอยู่กลางเมืองด้วย ดูมาหลายที่แล้วอ่ะ แต่เราว่าที่เนี่ยดีที่สุดละ
อืมใกล้
ร้อนเนาะ
อืมร้อนลมไม่ดี
เป้
อืม
ขอดูคู่มืออีกทีได้ปะ
คิดเหมือนกันหรือเปล่า